เกมอะไรวะเนี่ย เกมนี้เกี่ยวกับไข่ สุดยอดกราฟิก เช เกมอะไรวะเนี่ย น่าสนใจปะ ก็ต้องโหลดดิครับรออะไรล่ะ เกมดีๆอย่างนี้ ไม่ทำอะไรอ่ะ กดไปเรื่อยๆเฉยๆหรอ ไหนกราฟิก กราฟิกที่บอกว่าดี คือให้ทำอะไร กดไปจนกว่าไข่จะแตกเหรอ เดี๋ยวกดอีกสักประมาณสักร้อยก็ได้ เฮ้ยอีกร้อยอีกร้อย จะแตกตอนตอนร้อยอีกสี่ร้อยอ่ะ อาจจะหนึ่งพันหนึ่งพันปุ๊บแตกอะไรอย่างงี้อ่ะ คือต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้จริงเหรอวะเนี่ย
Two thousand years later.
เราทำไปทำไม เราเล่นทำไมเกมนี้ ออก อ่ะจบคลิป บ๊ายบายทุกคน Enjoy ครับผม เสียเวลาจริงๆ